สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ปิดวาจาครบ 3 ปี เตรียมออกจากถ้ำครูบาบุญชุ่ม ปิดวาจาครบ 3 ปี เตรียมออกจากถ้ำหลวง เมืองแก๊ด วันที่ 14 มิถุนายน 2565 ที่ผ่านมา เพจ Facebook รายหนึ่งชื่อ มูลนิธิดอยเวียงแก้ว พระครูบาบุญชุ่ม ยานสังวโร อารันวาศรีภิกษุ ได้โพสต์ เปิดกำหนดการออกจากถ้ำหลวงเมืองแก๊ดระบุว่า กำหนดการออกถ้ำพระครูบาบุญชุ่ม ยานสังวโร อรัญญาวาสีภิกขุ จะออกจากถ้ำวันที่ 31 กรกฎาคม 2565 ปลงผมที่เกาะน้ำรูนั้นแล ให้สร้างหอกุฏิที่พักไว้ จะไปฉันภัตตาหารที่กุฏิมุงคาริมน้ำลิ่ม 5 โมง และไปที่ถ้ำเล็ก หอ7ชั้นนั่นแล คนที่จะมารับในถ้ำหลวงนี้มีพระสงฆ์ 23 รูป คฤหัสถ์ลูกศิษย์ชายให้มา 38 คน ลูกศิษย์หมวกทองคำให้มาเวลา 7 นาฬิกา ลากรถหอคำให้ห่างกัน 1 วา หญิงลากข้างซ้าย ชายลากข้างขวา พระสงฆ์นำหน้าจะอยู่ 5 วัน แล้วไปเมืองพง เข้าพรรษาเดือน 10 นั้นแล ที่ไหนยังไม่รู้ ทางเพจยังได้เผยแพร่ธรรมะจากถ้ำครูบา บุญชุ่ม ยานสังวโร ปีธรรม 2566 พรรษา พศ 2565 เดือน 8 เมืองขึ้น 15 ค่ำ ที่ถ้ำหลวงเมืองแก๊ด มหามุนีธรรมเรือง ตั้งแต่วันที่ 29 เมษายน 2562 แปลโดย พระมหาทองสุข สุขธรรมโม วัดพระธาตุ ดอยเวียงแก้ว ใจความว่า ปีธรรม 2566 พรรษา พศ 2565 เดือน 8 เมืองขึ้น 15 ค่ำ ที่ถ้ำหลวงเมืองแก๊ด มหามุนีธรรมเรือง เราพระครูบาบุญชุ่ม ยานสังวโร มีข้อธรรมะ บัญชาเมตตาถึงพุทธศาสนิกชน ลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลาย ทุกบ้านทุกเมืองทุกคน ได้รับทราบ โดยทั่วกัน เราพระครูบา พ่อบุญชุ่ม มีความสุขกายสบายใจ ฉันได้ปกติดี ปฏิบัติธรรม ภาวนาเมตตา เป็นอันสงบใจ ด้วยธาตุธรรม สภาวะ ธรรมชาติ เป็นอันดีขึ้นมาเรื่อยๆ สิ่งที่ไม่เคยได้รู้ ไม่เคยได้เห็น ก็ได้รู้ได้เห็นมา รู้แจ้งในธรรมะ ธาตุสภาวะสัจจะ เบากายเบาใจ ไม่มีเรื่องทุกข์ใจร้อนใจอะไร ไม่รอคอยอะไร ไม่กลัวตาย ไม่อยากตาย ไว้ใจเป็นกลาง ถ้าถึงวันของเรามาจะได้ตายอยู่ทุกผู้ทุกคนแท้แล ถ้ายังมีรูปนามสังขารธาตุได้เกิดเป็นมาแล้ว จะต้องมีเรื่องดับหายตายจากนี้ รอคอยอยู่ข้างหน้าทุกคนแล ไม่มีใครหนีพ้นได้ เพราะเหตุนี้ เมื่อเรามีลมหายใจอยู่นี้ ยังไม่ทันตายนี้ ธาตุขันธ์สี่นี้ ยังไม่ดับสลาย ยังมีลมหายใจอยู่นี้ ควรบำเพ็ญบุญกุศลสร้างเรื่องดี ให้รู้ใจตนเอง ให้ภาคเพียร ขวนขวายสร้างคุณงามความดี รู้จักกิน รู้จักถวาย อย่าอยู่โดยเปล่าประโยชน์ สูญเสียวันเวลา อันว่า พญามัจจุราชนี้ไม่เคยรอคอยเรา ใกล้วันตายของเรามาทุกๆวัน เพราะเหตุนี้ให้พากันภาคเพียรสร้างคุณงามความดี บุญกุศลไว้มากๆ ทานศีลภาวนา สมถะวิปัสสนา ปฏิบัติตาม มหาสติปัฏฐาน ให้มีสติธรรม อยู่ทุกเวลา ไม่ให้หลงลืมตัว พากันแสวงหาสัจธรรม ธรรมชาติ ธรรมะมีอยู่ในตัวใจของเราทุกคนนั้นแล พระครูบาบุญชุ่มยังส่งจดหมายจากถ้ำตอนหนึ่งว่า ปีนี้เต็ม3ยิ่งไปใหญ่ได้เห็นสิ่งที่อัศจรรย์หลายๆอย่าง เมื่อวันขึ้น 15 ค่ำในเวลาเที่ยงคืน มีงูปล่องทองหลวงมาหาเราหน้าประตูถ้ำแล้วในคืนนั้นผมเกศาเราได้พันกันไว้เป็นลูกเอง เหมือนผีเขามาพันให้เป็นจุกพร้อมนิมิตเห็นผีเขามาถวายภัตตาหารหลายครั้ง แล้วนอนฝันเห็นพระพุทธเจ้ามาเทศสั่งสอนธรรมะ ฝันเห็นพระอรหันต์มาเทศสั่งสอนธรรมะหลายครั้ง แล้วเมื่อวันเกิดปีนี้อายุครบ 58 ปีเต็ม เราพระครูบาพ่ออยู่กุฏิบนดอย ยามเช้าหมอกลง มีฝูงนกประมาณ 30 ตัวบินมาหา มีเจ็ดสี สีแดง เขียว เหลือง ดำ ขาวน้ำเงิน หลายสี บินมาจับอยู่ใกล้ๆ เป็นเวลานานพอสมควรแล้วก็บินไป แล้วเมื่อเดือน 8 ขึ้น1ค่ำ สิงตัวใหญ่ตัวหนึ่งมานั่งอยู่ใกล้หน้าประตูถ้ำ แล้วเมื่อเดือน 8 ขึ้น3ค่ำนั้น เวลา 3 นาฬิกาได้ลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำ มาเลี้ยงอาหารของกินหนู เวลานั้นได้เห็นงูหลวงลายจงอาง เท่าลายเลือนออกในถ้ำหลวงมา นอนอยู่ใกล้กุฏิในถ้ำเป็นผีพญานาคจำแลงมาหา มีเกล็ดเจ็ดสีทั้งสวยงามและน่ากลัว ถ้าว่ามันจะกินเรา พระครูบาพ่อก็ได้จึงได้แผ่เมตตาให้อีกรอบ อันนี้เป็นสิ่งที่แปลกประหลาดอัศจรรย์จริง ไม่เคยได้เห็นสักครั้ง ถ้าเป็นคนขี้กลัว ใจไม่แข็งพอ จะต้องเก็บเข้าของหนีลงถ้ำไปแล้ว เราพระครูบาพ่อเทศธรรมะสอนงูแผ่เมตตาให้แล้วสละชีวิต ถ้ามันมากินก็สละชีวิต ไม่วิ่งหนี จะกลัวอะไร ยังนอนอยู่ที่เดิมนั้นแล ขออธิษฐานทรงเมตตาจิตให้พรทุกผู้ทุกคน ให้อยู่ดีมีความสุข เจริญรุ่งเรือง มีความสงบร่มเย็น ทั้งในโลกมนุษย์ และผีเทวดา ตราบถึงพระนิพพาน อันประเสริฐนั้นให้เหมือนดังคำปรารถนานี้ด้วยเทอญ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ